สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะ ดัชนีก็ปรับตัวลงมาแล้วนะคะ หลังจากที่ติดอยู่บริเวณแนวต้าน 1590 บวกลบเล็กน้อยมาระยะหนึ่งนะคะ จนตอนนี้ก็เริ่มไหลลงมาตามสัญญาณขายที่เกิดขึ้นในกราฟ 60 นาทีนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังให้พิจารณาแนวรับแรกนะคะ อยู่ที่บริเวณ 1,580 ถึง 1,575 ก่อนนะคะ ถ้ายืนได้ก็เป็นการลุ้น rebound ขึ้นไปในกรอบเทรดที่รับ 1580 ถึง 1575 ต้าน 1590 ถึง 1595 นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่า 1575 ลงมาเนี่ยให้ถอยแล้วก็รอดูสัญญาณอีกครั้งที่ 1,565 จุดค่ะ Stock View ตัวแรกวันนี้จะเป็น BLA นะคะ ที่น่าสนใจก็คือเดินหน้าด้วยสัญญาณซื้อจากทั้งตัว MACD และ Modified Stochastic ขณะที่เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นเริ่มวกตัวขึ้นด้านบนนะคะ ให้แนวโน้มระยะสั้นค่อนข้างดี รับที่ 49.50 บาทนะคะ ต้าน 51 บาทสลึงถึง 51.75 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 49 ค่ะ ตัว TPI Polene นะคะ หายไปนานหลังจากที่ไหลลงค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าเรามองว่าน่าจะได้เวลา rebound เพราะว่าราคายืนได้หลังจากที่ ราคายืนนิ่งๆมา 2 สัปดาห์นะคะ ดูเป็นการสร้างฐานพร้อมที่จะขึ้นตามทิศทางจากเครื่องมือที่เริ่มฟื้นตัวนะคะ รับก็คือ 2.36 บาท ต้าน 2.48 บาท ถึง 2.52 บาท cut loss ที่ 2.32 บาท ค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นตัว UMI ตัวนี้เนี่ย Modified Stochastic ให้สัญญาณซื้อแล้วก็วกตัวขึ้นมาจากเขต oversold ได้แล้วนะคะ ขณะที่ volume เริ่มก่อตัวก็น่าจะถือว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะลุ้นขึ้นกันต่อได้ รับที่ 3.64 บาท ต้านแรกคือ 3.80 บาท ถัดไป 3.90 บาท และ cut loss ที่ 3.58 บาทค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ